สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเราจะทำการติดตั้ง Windows98 นะครับในปี 2023 นะครับ โดยเป็นการติดตั้งจริงเหมือนยุค 90 เลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับให้เราเปิดเครื่องขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็ใส่แผ่น CD-ROM เข้าไปนะครับ เป็นแผ่น CD ที่มี Windows นะครับ แผ่นแบบนี้นะครับ เป็นแผ่น Windows ที่มีบูตในตัวนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำการใช้ CD-ROM ตัวนี้นะครับ แผ่น CD แผ่นนี้เป็นแผ่นบูตเข้าไปในระบบนะครับ เพื่อทำการเข้าไปตั้งค่า hard disk หรือว่าจัดการ partition ต่างๆนะครับ โอเค เมื่อใส่แผ่นเข้ามาแล้วนะครับ ให้ restart หนึ่งครั้งนะครับ กดปุ่ม Ctrl Alternate Delete หรือกดปุ่ม Restart ก็ได้นะครับ หลังจากขึ้นหน้านี้มาให้รีบกดจุดเลยนะครับ หน้าโลโก้แบบนี้นะครับ กดจุดหรือกด Del นะครับ เพื่อเข้าสู่หน้า BIOS Setting นะครับ หน้านี้นะครับสิ่งที่เราต้องทำคือเข้าไปตั้งค่าให้คอมพิวเตอร์เรานะครับ boot CD-ROM เป็นอันดับที่ 1 นะครับ โดยเราจะเลือกเลื่อนหาเมนูที่มีคำว่า boot first อยู่นะครับ แต่ละยี่ห้อก็อาจจะคล้ายๆกันนะครับ ในที่นี้นะครับ ผมก็จะเลือกมาที่ Advanced BIOS อันนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนหา First Boot นะครับ โอเค เราเจอ First Boot Device อยู่ด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ตอนนี้ดูว่าเป็นอะไรอยู่ก็เป็น floppy disk อยู่นะครับ ให้เราเปลี่ยนนะครับ โดยกด Enter นะครับ แล้วก็เลื่อนหา CD-ROM นะครับ เมื่อเราเจอ CD-ROM แล้วก็ Enter ได้เลยนะครับ สังเกตนะครับว่าเมื่อกี้เป็น floppy disk อยู่ก็จะเปลี่ยนเป็น CD-ROM นะครับ แล้วก็กด ESC ถอยหลังกลับไปได้เลยนะครับ เพื่อกลับไปหน้าแรกนะครับ แล้วก็ทำการเซฟนะครับ โดยการเลื่อนหาเมนู Save and Exit Setup นะครับ เมื่อเจอแล้วก็เคาะ Enter หนึ่งครั้ง เมื่อเคาะ Enter หนึ่งครั้งแล้วจะขึ้นหน้าจอแดงๆแบบนี้ขึ้นมานะครับ ให้เรากด Y นะครับ ที่คีย์บอร์ดนะครับ แล้วก็กด Enter นะครับ เพื่อยืนยันนะครับ กด Enter นะครับ เครื่องจะ Restart นะครับ ตอนนี้นะครับ เครื่องก็จะนำเราเข้ามาสู่บูตของ CD-ROM นะครับ โดยจะเข้าสู่หน้าจอดำๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมันจะขึ้นเมนูมาให้เลือก 2 เมนูนะครับ ซึ่งบางท่านก็อาจจะเจอเมนูเดียวก็ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าเจอ 2 แบบนี้นะครับ ให้เลือก Boot from CD-ROM นะครับ ก็จะเข้าสู่อีกหน้าหนึ่งนะครับ ให้เราเลือกอีกทีหนึ่ง ในตรงนี้ให้เราเลือกหัวข้อที่ 2 นะครับ เป็น Start Computer with CD-ROM Support นะครับ เพื่อเราจะบูตด้วยแผ่น CD-ROM นะครับ ก็กด Enter เข้าไปนะครับ โอเค หลังจากเคาะ Enter แล้วนะครับ เครื่องก็จะนำเราเข้าไปสู่หน้าจอดำๆที่มีคำว่า A colon อยู่นะครับ แล้วก็ด้านบนก็จะบอกว่าเป็นได E นะครับได E ก็จะเป็นไดที่ทำหน้าที่ในการบูตนะครับ ให้เราจำไดนี้ไว้นะครับ เพราะว่าเราต้องใช้นะครับ ในที่นี้นะครับเราก็จะพิมพ์ e colon นะครับ แล้วก็ enter แล้วก็ dir ดูนะครับ เพื่อดูว่าในแผ่น CD ของเรามีโฟลเดอร์อะไรอยู่บ้างนะครับ เราเจอ Windows 98 อยู่ในแผ่น CD นะครับ ให้เราเข้าไปในโฟลเดอร์นี้นะครับ โดยพิมพ์ cd วรรคแล้วก็ win 98 นะครับ แล้วก็เคาะ enter นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราใช้คำสั่ง fdisk นะครับ เพื่อเข้าไปจัดการตัว hard disk นะครับ เช่นดู partition ลบ partition แบ่ง partition รวมถึง format นะครับ ใช้คำสั่ง fdisk นี้ได้เลยนะครับ เมื่อเรากดเข้ามานะครับ มันจะเจอแบบนี้ให้เรากด y นะครับ และ enter นะครับ เพราะว่าเราจะใช้เป็นระบบ FAT32 ของ Windows 98 นะครับ โอเค ในที่นี้นะครับ มันจะมี 4 เมนูนะครับ เราจะเลือกดู partition ที่มีอยู่ใน hard disk นะครับ โดยเลือกหัวข้อที่ 4 นะครับ แล้วก็กด enter ดูแล้วก็กด yes ต่อได้เลยนะครับ ก็จะมีได้ C ได้ D แบบนี้นะครับ โอเค เราถอยกลับมากด ESC ถอยกลับมา เจอหน้านี้นะครับ ให้เรา set active partition นะครับ โดยกด 2 แล้วก็ enter นะครับ เราจะใช้ได C เป็นไดที่ active ไว้เป็นอันดับที่ 1 นะครับ เรากด 1 นะครับ เราใช้ 1 นะครับเราใช้ 1 แล้วก็กด enter นะครับ เมื่อกี้นะครับ ก็จะมาสู่หน้าแบบนี้นะครับก็กด ESC ถอยกลับมาได้เลยนะครับ เรากด ESC ครั้งหนึ่งก็จะกลับมาสู่หน้านี้นะครับ เมื่อกดอีกครั้งหนึ่งก็จะกลับไปสู่หน้าแรกนะครับ นั่นหมายถึงว่าเรากด ESC ทั้งหมด 3 ครั้งนะครับ มันก็จะกลับมาสู่หน้าแรกแบบนี้นะครับ เมื่อเข้าสู่หน้านี้นะครับเราก็จะ format ได C นะครับ เราจะ format ได C โดยใช้คำสั่ง format C colon แบบนี้แล้วก็ enter นะครับ เราก็กด Y นะครับ พิมพ์ Y เข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็กด enter นะครับ ในขั้นตอนนี้มันจะรันให้เราไปเรื่อยๆนะครับ จนครบ 100% เลยนะครับ ซึ่งเราจะทำเฉพาะได C หรือได D ด้วยก็ได้นะครับ แต่ทีนี้ผมจะทำแค่ได C ไดเดียวก่อนนะครับ เพราะว่าได D เนี่ยผมได้ format ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ผมทำให้ดูนะครับ แต่ของเพื่อนๆเนี่ย ถ้าเกิดว่าอยากจะล้างข้อมูลใหม่ทั้ง2ไดเลยก็หลังจากทำได C เสร็จก็ไปทำได D ต่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ในเคสนี้ผมไม่ได้แบ่ง partition ใหม่นะครับ คือผมใช้ partition เดิมที่มีอยู่ ถ้าเพื่อนๆจะแบ่ง partition ก็เข้าไปที่หน้าแรกเมื่อกี้นะ แล้วก็เลือกเมนูใน 4 หัวข้อนั้นนะทำตามขั้นตอนได้เลย โอเค ในที่นี้นะครับเรา format drive C นะครับ จนครบ 100%ก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ให้เรา enter หนึ่งครั้ง ก็จะกลับมาสู่หน้านี้นะครับ โอเค ต่อจากนั้นนะครับ ให้เราพิมพ์ C colon นะครับ แล้วก็ dir ดูนะครับ ว่าได C เราว่างเปล่าแบบนี้หรือเปล่านะครับ ถ้าได C ของเราว่างเปล่าแบบนี้ก็ถือว่าเรา format ผ่านแล้วนะครับ หลังจากนั้นให้ restart หนึ่งครั้ง หรือกด Ctrl Alternate Delete ที่คีย์บอร์ดนะครับ เครื่องก็จะ reboot แล้วก็ จะพาเราเข้าไปสู่ หน้า selector นะครับ ให้เลือกว่าจะเป็น hard disk หรือ CD-ROM boot นะครับ เดี๋ยวรอมันแป๊บหนึ่งนะครับ หากของเพื่อนๆมี 2 เมนูแบบนี้นะครับ ให้เลือกเป็น CD-ROM นะครับ คือข้อที่ 2 นะครับ boot from CD-ROM ตรงนี้มันขึ้นอยู่กับแผ่น CD แผ่นบูตด้วยนะ ถ้าเกิดบางอันก็อาจจะมีแค่ CD-ROM อันเดียว แล้วก็ บูตไปหน้าต่อไปเลยนะครับ แบบนั้นก็ดีนะครับ ไม่ต้องเลือก แต่ถ้าเกิดขึ้นในเลือกแบบนี้ไอ้เลือก CD-ROM นะครับ ถ้าเกิดเราเลือก hard disk เนี่ย มันบูตไม่ได้นะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้ติดตั้ง Windows เลยใช่ไหมครับ ดังนั้นเราจะเลือกข้อที่ 2 โดยกดลูกศรลงมานะครับ แล้วก็เคาะ Enter ที่คีย์บอร์ดหนึ่งครั้งนะครับ ขั้นตอนมันไม่ยากนะครับ ให้ค่อยๆศึกษาไปนะครับ เราก็จะเลือกข้อที่ 2 นะครับ แล้วก็มาสู่หน้านี้เหมือนเดิมนะครับ เหมือนคราวก่อนเลย ให้เลือกข้อที่ 2 นะครับ คือ Start Computer with CD-ROM Support นะครับ ให้เราเลือกข้อที่ 2 แล้วก็เคาะ Enter นะครับ เครื่องก็จะนำเราไปสู่ หน้าจอดำๆที่มี A colon อยู่นะครับ ซึ่งด้านบนจะมีบอกว่าได CD-ROM เราคือไดอะไรนะครับ ในที่นี้นะครับของเราก็จะเป็นได E นะครับได E จะเป็น CD-ROM นะครับ ซึ่งของเพื่อนๆอาจจะเป็นไดอื่นก็ได้นะครับ ให้ยึดตามนั้นนะ ในที่นี้ของผมเนี่ยจะเป็นได E ผมก็จะพิมพ์ E colon นะครับ ถ้าเกิดของเพื่อนๆเป็น D ก็ต้องพิมพ์ D colon แบบนี้นะครับ ในนี้ผมพิมพ์ E colon แล้ว dir ดูนะครับ ว่าข้างในมีโฟลเดอร์อะไรอยู่นะครับ เห็นไหมครับว่าเราเจอคำว่า win98 อันนี้คือไฟล์ของ Windows นะครับ ให้เราเข้าไปในโฟลเดอร์นี้โดยพิมพ์คำสั่ง cd วรรคแล้วก็ win98 enter นะครับ เราก็จะเข้าสู่โฟลเดอร์ของ win98 แบบนี้นะครับ <coughs> แล้วก็ dir ดูนะครับว่าข้างในมีอะไรอยู่บ้างนะครับ ก็จะเป็นไฟล์เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ที่ใช้ในการติดตั้งนะครับ ต่อไปนี้นะครับ เราก็จะใช้คำสั่ง setup นะครับ เพื่อเข้าสู่การติดตั้ง Windows 98 นะครับ แล้วก็พิมพ์ Setup แล้วก็ Enter มาถึงหน้านี้นะครับ เครื่องก็จะทำการสแกนดิสว่า ฮาร์ดดิสก์ของเราเนี่ยได้ C และได้ D สมบูรณ์หรือเปล่า มี Error ไหมนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่มี Error ไม่มี Bad Sector อะไรก็มันจะผ่านนะครับ ถ้าเกิดมี Bad มันก็จะให้เรา fix ก่อนนะครับ ในที่นี้ไม่มี Error เราก็กดตัว X ได้เลยนะครับ มันก็จะนำมาสู่การติดตั้งนะครับ ซึ่งกด continue ต่อเลยนะครับ แล้วก็ กด accept ใส่ CD key นะครับของ Windows 98 นะครับ ที่เราได้มานะครับ ที่เราซื้อมานะครับ หรือดาวน์โหลดมาก็ตามนะครับ ในขั้นตอนพวกนี้นะครับ ก็ทำตามคลิปเลยนะครับ เพราะว่า ผมได้ปรับ speed ของคลิปไว้นะครับ ไม่งั้นเราจะรอนานมากถึงประมาณ 30 นาทีนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ พิมพ์หรือว่า ตั้งค่าต่างๆนะครับ โดยตรงนี้เลือกเป็น Thailand นะครับ แล้วก็ Startup เนี่ยไอ้ Cancel นะครับ เราจะไม่ได้สร้างแผ่นบูตนะครับ แล้วก็กด Next ไปเรื่อยๆนะครับ มันมีบอกที่หน้าจออยู่แล้วนะครับ เป็นภาษาอังกฤษง่ายๆนะครับ ก็อ่านแล้วก็ทำตามขั้นตอนจนกว่ามันจะเสร็จเลยนะครับ ระหว่างนี้เราก็รอนะครับ รอหรือว่าดูตรงไหนไม่ทันก็ลองย้อนคลิปกลับไปดูได้นะครับ ก็ระหว่างนี้ก็คุยกันนิดนึงนะครับ เรื่องของการเลือกฮาร์ดแวร์นะครับที่จะมาติดตั้ง Windows 98 นะครับ ซึ่ง Windows 98 เนี่ยมันเกิดในปีน่าจะยุค 1998 น่าจะประมาณนั้นนะครับ ซึ่งมันหลายปีแล้ว ดังนั้นเนี่ย พอร์ตเมนบอร์ดที่ใช้ส่วนมากก็จะเป็นพอร์ต คือทั้งหมดนะจะเป็นพอร์ต IDE นะครับ ดังนั้นก็ให้เลือกหาเมนบอร์ดที่เป็น IDE นะครับมาใช้นะครับ หากไม่มีนะครับก็หาตัวแปลงนะครับที่เป็นการ์ดแปลง PCI เป็น IDE นะครับ ก็มีขายอยู่ในยุคปัจจุบันนะครับ เพื่อนๆก็เอามา ติดตั้ง นะครับ แล้วก็สามารถใช้ได้นะครับ ทีนี้หลังจากที่เราติดตั้งตัว Windows เสร็จแล้วนะ หลังจากนี้เราต้องติดตั้งพวก driver นะครับ เป็น driver เสียง driver จอนะครับ ซึ่งถ้าเป็นเมนบอร์ดที่เป็น on board ก็จะมี อาจจะมี การ์ดเสียง on board เราก็เลือก driver น่าจะเป็นพวก AC97 อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็จะใช้ได้นะครับ แล้วก็ driver จอนะครับ ไม่นั้น จอมันจะ สีอะไรต่างๆ มันหรือว่าขนาดมันจะผิดเพี้ยนนะครับ ถ้าเราไม่ลง driver นะครับ เดี๋ยววิธีการลง driver เนี่ยเดี๋ยวผมจะอาจจะมาทำให้ดูในคลิปหน้าอีกทีหนึ่งครับ คลิปนี้ก็จะทำเป็นการติดตั้งให้ดูก่อนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการติดตั้ง Windows 98 นะครับ หากเพื่อนๆติดปัญหาตรงไหนหรือว่ามีอะไรแลกเปลี่ยนก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ หากชอบคลิปนี้ก็กดติดตามไว้ได้นะครับ โอเคนะครับ แค่นี้ก่อนละกันนะครับ สวัสดีครับ